อย่างที่ต้องการ ได้ รถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกันก็รู้เพราะทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ
สวัสดีคนแก่คนชราที่ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับผมเวลา 2:30 พวกคุณควรนอนกันได้แล้วเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เช้าคุณต้องไปทำงานกันนะครับผมแต่ว่าถ้าใครยังไม่นอนก็มาดูไลฟ์เล่นๆคุยเล่นได้
ก็เลยสงสัยเพราะกับความรักผมเติมเต็มในใจหรือเปล่า อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า ก็ไม่ได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าต้องหาเพราะรักเธอคนนั้นผมรักของผมอย่างมากมายและผมต้องทำไงให้เขาทิ้งกัน มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหน ร้องไห้กี่ครั้งให้เขาและเธอทิ้งความรักนั้นเลิกลา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอได้เห็นใจ
สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับผมใครโสดก็ช่างแม่งครับเพราะว่าเราเหมือนกันไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ใครมีความรักก็ขอให้มีแต่ความสุขวันนี้ขอให้เที่ยวกับแฟนอย่างมีความสุขไปกินข้าวกันอย่างมีความสุขอาหารไม่ติดคอนะ เพื่อนๆวาเลนไทน์ Day นะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุข ความรักดีๆคบกันอย่างยาวนานนะครับผมคู่ไหนชิบหายวายวอดก็ชิบหายวายวอดคู่ไหนดีก็ดีดี
ไหน ต้องร้องไห้กี่ครั้งให้เขาและเธอทิ้งความรักนั้นเลิกลา
นี่ไอ้ก้าวมึงมาทักทายเพื่อนก่อนทีหนึ่ง เดี๋ยวกูจะพามึงไป
สวัสดีครับ ผมก้าวนะครับผม
เฮ้ยมันต้องแนะนำตัวโอ้โหแนะนำตัวอะไรนะผมก้าวครับผม
ผมก้าวนะครับผมก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เวลาตอนเนี้ย
พอละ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 เยอะไปเยอะไป เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไปดูคนหนึ่งเพื่อนผม อยู่โซนหนึ่งบ้านเขาใหญ่หลายเอเคอร์มาก
ใครพี่
เพื่อนกู
เพื่อนพี่
ของอยู่ในห้องกูอยู่เลย แม่งเขาบอกให้ส่งให้แม่เขาหน่อยแต่กูลืม
โอเค
กูคุยไม่รู้เรื่องว่ะเดี๋ยวค่อยดูนี่แต่บ้านหลายเอเคอร์มาก
เมื่อกี้วิ่งไปเขียนแรปว่าจะวิ่งมาแรปในเพลง beat มันโล่งแรปว่าจะวิ่งมาแรปในเพลง beat แรปว่าจะวิ่งมาแรปในเพลง beat มัน
แม่ ทอมมี่ Long time no see
สวัสดีครับชาลี
คิดถึงทอมมี่มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทอมมี่ 1PK
Okay. You want to see a magic trick?
เฮ้ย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 ไหนไหน
Magic trick?
ฮะ ไม่โหดีนะกูหลบทันอะไรอะไรวะ three ฟันเย่ โอ้ congratulation เย่ โอ้แม่งเอ้ยกูต้องมานั่งดูมายากลฟันหลุดตอน 1:30จิตใจทำเลยเฮ้ทอมมี่ your hair and my hair next month we are same แล้ว
We go like this, huh?
Yeah hey miss you
Yeah.
really miss you
You miss me.
What month last time we meet when วะ When last time we meet one year
February, 1 year.
โอ้อีก next 2 month one year เฮ้ยเพื่อนๆอีกกี่เดือนเนี่ ย one
You come to LA. Come to Los Angeles.
Now where เนี่ย you stay where now?
I got you right here in LA.
You home เหรอ
Yeah.
You home? Yeah.
Yeah. Look, this is Charlie's room.
I can go. โอ้โห แม่งดีทุกอย่างยกเว้นเตียงนอน
Charlie's room.
Charlie room, yeah, thank you ทอมมี่เดี๋ยว if I am when I have money I go, okay?
<laughs> No money.
No money now, okay?
No money. <laughs>
โอ้ย ทอมมี่ now where are you now?
Los Angeles.
Los Angeles. Wow, you eat อ่ะนี่ you eat, yeah?
Yeah, the garden.
แล้ว you จะอิ่มเมื่อวะเนี่ย กินแค่เนี้ย
Yeah.
เออ
In my backyard.
เขาดูเป็นคนปกติขึ้นเว้ย ว้าว watching magic.
There's a garden.
ว้าว
Garden.
ให้กูดูอะไร
Plants.
Eat เย่
Yeah.
แล้วจะอิ่มวันไหนวะเนี่ย Your container
Container. We still got the container. It's still there. I didn't sell it.
โห ทอมมี่ สบายดี อยู่สบายดีเย่
สบายดี
อยู่เข้าใจสบายดีสบายดี
สบายดี
อ้าวเข้าใจไหมสบายดี ไปเที่ยวดิไปด้วย รอก่อนเวน
สบาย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  Come to Los Angeles.
ไป คาปูชิโน่
<laughs>
1 ปีนี่มันไวจริงๆนะเพื่อนคุยกันไม่รู้เรื่อง1 ปีก็ยังไม่พัฒนาเลยผมคุยไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
The cappuccino.
คาปูชิโน่แย่คาปูชิโน่ คาปูชิโน่
Cappuccino!
กูจะกลับมาไม่ปกติอีกทีแล้ว
But the
นี่
oh yeah.
โอ้ย why อันนี้
Huh?
why broken
Huh? The magic trick.
why broken เฮีย แม่งเอ้ย กูมาทำอะไรตอน 01:29 เนี่ย magic เย้ magic show
Yeah.
โคตรเจ๋งเลยแม่งเอ้ยเสกฟันหลุดเสกใส่ฟันได้ ช่วงเวลานี้คนไม่เต็มคุยกัน โอ้ ไม่รู้จะ thank you ยังไงเลย สภาพนี้ยังต้องหวีผมอีก
Yeah.
why broken อ่ะ
Oh, it came out. Magic trick. It's not broken.
Magic ไม่ magic trick เย can two ไหม can two ไหม now one เย can two ไหม can two ไหม
Two? No.
ไม่เก่งจริงนี่ว่า if you can two นะชาลีนี่เลย
<laughs> Yeah, wait, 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 wait. Ready? Wait. Wait, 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 wait.
อย่าบอกทูได้จริงนี่ ว่าต้องมีเลือดออกบ้าง
Two.
เฮ้ยอ๋อเฮ้ย
Two.
ให้สลับกล้องเหรอ you switch เหรอ switch ไม่ได้เหรอเฮ้ย ใช่ไหมเย้
Achoo.
เฮ้ย
Achoo.
Ah, achoo, achoo,
ให้ทำได้ยังไงวะ
achoo.
เฮ้ย
Eh,
slow slow
eh.
Slow.
เข้าใจ
เออ
เข้าใจ
One more, one more.
You go one more?
One more, slow and slow. ฮ่าชิว slow, one more.
Ah, yeah.
โอ้โหแม่งเอ้ยฟันปลอม เอาแล้ว
Ah.
how left life อ่ะ and how here ชิบหายแล้วกูต้องมาดูอะไรวะเนี่ยเฮียตอนตี 1:30กูมาดูฟันปลอม นี่มันรากเทียมนี่หว่าพระเจ้าจอร์จเกิดมาไม่เคยเห็นรากเทียมใกล้ขนาดนี้โอ้โหสุด ยอด
It was like this.
พันเยปัก boxing เหรอ
Ah, boxing.
ไทยแลนด์หรือ
No, not Thailand. USA.
โอ้โห you boxing with who? Kangaroo?
Yeah. <laughs> Kangaroo.
You fighting with kangaroo?
Yeah, kangaroo out here. Kangaroo. Kangaroo.
Kangaroo here and you fighting, yeah?
Yeah.
Who winner?
Okay, Charlie.
โอเคทอมมี่ see you next time.
I'll see you later, Charlie.
คิดถึงคิดถึงทอมมี่
ขอบคุณครับ
ผมครับเจอกันทอมมี่ครับเจอกันทอมมี่มันไหมมึนเลยไอออฟแดกอีกแล้ว
อะไรครับ
มึงแดกอีกแล้วเหรอ
ใช่
แดกอะไรครับ
มาม่าครับ
โอ้ตี 2กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วเรา
เมื่อกี้แม่ผัดข้าวตอนเย็นก็กินหมดเลย
จะรอผ่านทุ่งนองต่อ
โอ้
นี่ก็กุ้งดองต่อสุกตามด้วย
มาทักทายหน่อย
แต่พี่อยากกินนะต้องรักษาสุขภาพ
ครับครับผมกำลัง
ร่างกายจิตใจ
รักษาสุขภาพครับเราจะหุ่นดีไปด้วยกันนะครับ
ใช่ผมอยากให้พี่เน็กหุ่นดีผมเลยต้องกิน
อืม
ผมอยากให้พี่แบบว่าอุ้ยออกปุ๊บอุ้ยแบบว่าสาวๆ
อืมอืม
ผู้ใหญ่เห็นเอ้ย
อื
คุณร่างดีผมไม่
ม เราต้องกลับมามีซิกแพคนะ
ใช่ผมก็มีแล้ว
โอ้โห
ไม่อยากโม้
โอ้โหเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นี่ผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวผมโม้ไปก็คนตกใจกัน
อืม อืม ทำไมตรงมึงไฟมันตกเหรอวะ
อะไรนะ ไฟไม่น่าไฟตกผมน่าจะดำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ตรง เหี้ยขอโทษบูลลี่นะ
พี่บูลลี่ผมอะไม่ได้เลย
โคตรชั่วเลยออฟขอคำคมหน่อยแบบเอาคมมากแต่ไม่หยาบคายแต่แบบว่าคือคนกำลังนอนดึก
อ๋อ
อ่ะคำคมที่แบบว่า FC พี่เนี่ยแก่เยอะมาก บางคนเนี่ยใกล้ตายนะบางคนตายแล้วอันนี้พูดจริง
นะ
FC ปีที่แล้วคือมีตั้งแต่อายุแบบ50 60 70 70ก็มีปีที่แล้ว80ก็มีบางคนเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเราไม่มองเรื่องเสียชีวิตให้เป็นเรื่องเครียดเพราะว่า
ใช่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่มันเรื่องธรรมชาติก็คือให้มองเป็นเรื่องแบบสัจธรรมที่แบบสบายๆแต่ตอนนี้ FC อายุเยอะๆก็พักผ่อนกันแล้วนอนพักอะไรขอคำคมที่แบบคนตื่นมาทำงานตี
ใช่
5แล้วแบบสุขใจหน่อย
แบบคมๆเลยนะครับ
คมมาก
คำคม
มึงอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะเอาใหม่ดิเอาให้ดีกว่านั้นนี่ เอาขอแบบกำลังใจเลยกำลัง
อ่า